สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ เราพบกันประจำค่ะทุกๆวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกากับวิทยากรรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ที่จะมารับสายคุณผู้ชมปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะ และในวันนี้ค่ะเราอยู่กับท่านวิทยากรนะคะ ท่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ไม่เจอกันมาสองอาทิตย์นะคะสองสัปดาห์เต็มๆที่คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ปรเมศวร์อาจจะ
ก็ ไม่ค่อยอยู่กับที่
ตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะมากลับมาตอบคำถามสักที
คือตอนนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไร ในส่วนราชการด้วยกันก็ก็ปิดงบเนี่ย
ค่ะอ๋อ
ใช่ไหมเขาก็จะเชิญไปบรรยายไปนู่นไปนี่ไปนี่ล็อกลงล็อกไม่ได้
ค่ะ
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วย ตอนนี้ก็เลย แต่ตอนนี้ก็มาแล้วครับมาแล้วก็มาทำหน้าที่ตามปกตินะจริง
ค่ะ
ๆก็ไปที่ไหนก็การตอบรับของแฟนรายการเยอะทีเดียวนะเขาก็บอกก็ดูอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่า อย่าลืมนะคะเบอร์โทรศัพท์
ครับ
ตีฆ้องร้องป่าวของเรา ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า รวมไปถึงคุณผู้ชมไปฝากคำถามได้ทาง Facebook Fanpage ของเราตอนนี้เรามีแฟนเพจรายการด้วยนะคะอาจารย์อ่า
ครับ เหรอ มีแล้วมีเฟซบุ๊ก ให้บีบคอตำรวจมีไหม
<laughs>
<laughs> นึกว่ามี
อันนี้ยังไม่มียังไม่มี
<laughs> ไม่มีนะของเราไม่มีเราไม่มีแบบนั้นนะเราไม่มีพฤติการแบบแบบนั้นไม่เอาชาวบ้านไม่ไม่ดูอยู่แล้วอืม
นะคะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปฝากคำถามได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการตีฆ้องร้องป่าวได้ เราจะนำเอาคำถามคุณผู้ชมนี้นะคะมาสอบถามกับวิทยากรรับเชิญของเราทุกๆวันอังคารถึงวันพฤหัสบดี
ครับ
แต่อาจารย์คะจากที่ตามข่าวมาเนี่ยก่อนที่เราจะรับสายคุณผู้ชมทางบ้าน
อืม คุยกันก่อน
คุยกันก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์นี่เรื่องราวที่เป็นที่น่าสนใจนะคะเรียกได้ว่า
ครับ
ว่อนเน็ตกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่ทะเบียนเนี่ยขอชี้ชัดๆเพราะว่าเขาบอกว่าทสเนี่ยนะคะททหารสศลาแปดห้าหกกรุงเทพมหานครเนี่ยคือเขาพูดกันมากมายเหลือเกินในเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นทางพันทิปหรือว่าเว็บไซต์อื่นๆทาง
อืม <laughs> ครับ อืม
Facebook ด้วยนะคะอาจารย์บอกว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยมีพฤติกรรมในการก่อเหตุกรรโชกทรัพย์แล้วก็ข่มขู่ผู้โดยสารมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ฉันจำได้มีเคสหนึ่งที่เขาเอามาโพสต์ใน
อืม ครับ อืม อืม อืม
Facebook เขาก็ด้วยอาการท่าทางที่ตกใจเขามาเล่า
ครับ
บอกว่าเนี่ยโดนแท็กซี่ทะเบียนนี่แหละทสแปดห้าหกนี่แหละข่มขู่เพราะว่านั่งรถจากคล้ายๆกับปากน้ำจะมาสถานีไฟฟ้าแบริ่ง
ฮะ อืม
ค่ามิเตอร์เนี่ยมันขึ้นแปดสิบบาท
ครับ
แต่คนขับบอกว่าบวกมาเลยอีกสี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
คนนี้เหรอ
เอามาเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะที่เขาถ่ายมาได้เอามาเดี๋ยวนี้เพราะว่าคุณไม่รู้หรือไงทั้งสมุทรปราการเขารู้ทั้งนั้นว่ารถของผมเนี่ยจะต้องบวกอีกสี่สิบบาท
อืม อืม
ทั้งทั้งที่มิเตอร์มันแปดสิบบาทแล้วด้วยแบบแล้วบอกว่าแล้วคนที่
อืม อืม
ได้รับความเสียหายก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจะให้ได้ยังไงในเมื่อมิเตอร์มัน แปดสิบเขาก็บอกไม่ได้คุณต้องรู้จะจะจะเอาหรือไงจะลองหรือยังไงก็เกิดการข่มขู่กรรโชกทรัพย์ขึ้นมาก็ด้วยความกลัวก็เลยให้เงินไปแล้วจากนั้นก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.บางนาแต่เรื่องก็ยังไม่คืบ
อืม อ่า อ่า ครับ
แล้วก็มีล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี่แหละค่ะ
ครับ
ที่เป็นข่าวขึ้นมาในเว็บไซต์ของทางพันทิปเองที่เขาแชร์แชร์กันมาแล้วก็มีคนมาโพสต์ในกระทู้เนี่ยนะคะก็บอกว่าโดนแท็กซี่สีชมพูคันนี้แหละค่ะทส
อืม
แปดห้าหกในตำนานที่เขาพูดเล่าขานกันมาเนี่ยมาทุบรถเพราะว่าคือขับรถกันไปแล้วอาจจะมีการเบียดเลนกันนิดนึงอาจจะเกิดมีปัญหาอะไรแต่ก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยไม่พอใจแล้วก็จอดรถขวางตรงนั้นขวางถนนไว้แล้วก็ลงมาขอดู
อืม อ่า อ่า ครับ
ใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่ ของคุณคนที่เสียหายเนี่ยนะคะแล้วก็ปรากฏว่าอ้าวแล้วคนคนนั้นก็บอกว่าจะให้ได้ไงคุณไม่ใช่ตำรวจ
อืม อืม อ่า
อ่าแล้วจากนั้นก็ไปทุบรถเขาอีก
เออเข้าท่าเข้าท่า
พอไปทุบรถเขาก็คุณคนนี้ก็อ่าขับรถแล้วก็ตามคันนี้ไปแล้วก็ไปจอดอยู่ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยอยู่เกาะกลางถนนพอดีก็เลยไปบอกว่าโดนรถแท็กซี่คันนี้ทุบรถ
ตำรวจก็
ตำรวจก็บอกว่าเสียหายหรือเปล่าไหนดูหน่อยเอาไม่เสียหายรีบไปดีกว่ารถติด
อ่า
แค่นั้นค่ะอาจารย์นะคะก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่บอกเล่ากันมาตามเว็บไซต์นะคะของพันทิปหรือว่าทางตาม
ขอบคุณ เออ เออ
Facebook เป็นความเสียหายที่ คือเขามีการไปแจ้งความอ่ะไม่ว่าจะเป็น
ต้อง ต้องตามนะต้องตาม
ทั้งสน.ห้วยขวางสน.บางนา ตั้งแต่ช่วงกลางมิถุนาที่ผ่านมาแล้วอาจารย์
ยังไม่เกิดผล
แล้วตอนนี้มันสิงหาแล้ว นะคะ
ก็มันเขาคงเป็นคดีเล็กน้อยมั้ง
แต่ว่าผู้โดยสารนี่ได้รับความเดือดร้อน
แต่ว่านี่คือจริงๆแล้วนี่คือความไม่ปลอดภัยทางสังคมนะ
ค่ะ
เป็นภัยคุกคามต่อสังคมอย่างรุนแรงถ้าถ้าคุณทำอย่างนี้ได้แล้วปล่อยปล่อยคนแบบนี้นะถ้ามีพฤติกรรมอย่างที่ว่าจริงๆนะแล้วไปปล่อยอย่างนี้นี่เท่ากับปล่อยคนชั่วลอยนวล
อืม ค่ะ อืมนั่นสิคะอาจารย์
นะ ต้องดำเนินคดีกันอย่างจริงจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองตามดูตำรวจบางนาก็ดีตำรวจสมุทรปราการก็ดีโดยจะบอกไม่รู้เลยสมุทรปราการจริงๆ
ค่ะ
เอ่อภาคหนึ่งก็ต้องมาดูแล้วล่ะนะถ้าตำรวจปล่อยปละละเลยอย่างนี้ผมว่ามันไม่ไหวนะ
จริงๆแล้วก็ไปตรวจสอบได้ว่าอู่ไหนยังไงคนขับ
มันก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยถ้าถ้าผมที่แรกผมจะถามว่ามันรถตรงรถจริงผมก็มีนะตัวรถก็มีตัวภาพก็มี
เออ ค่ะ ค่ะ
ขนาดถ้าจับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วต้องหรือว่าให้คดีประเภทนี้ต้องให้คดี
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ดี เอส ไอ ทำ
ต้องรอให้มันดังมากกว่านี้หรือเปล่าอาจารย์
เออต้องรอให้ดี เอส ไอ ทำเป็นคดีดังแล้ว ดีเอส
เออ
ไอ ทำตำรวจพื้นที่ไม่ทำเนี่ยครับตำรวจพื้นที่บางทีพอไม่ทำคดีแล้วเห็นไหมครับเราเห็นว่า
ค่ะ
หลายคดีถูกเปลี่ยนไม่ให้คนอื่นทำวันหนึ่งคุณจะไม่มีงานทำนอกจากเป่าจราจรอย่างเดียวถ้าคุณไม่ทำคดีเนี่ยผมบอกนะอย่างเงี้ยชาวบ้านเดือดร้อนลองทำให้ดูสิครับว่ามันเป็นยังไงเอาเถอะเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยๆตามกันต่อแต่ผมมีโอกาสจะออกรายการวิทยุก็จะประกาศทั้งทั่ววิทยุเลยทีวีมันเสียเปรียบอย่างเดียวในรถมันไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ ในเรื่อง
แต่เดี๋ยวออกรายการวิทยุเดี๋ยวจะต้องทสนี่จะต้องโดนแน่นอน นะแล้วจะตามทุกวันเลยทีนี้เออว่าไปถึงไหนอย่างไรนะถ้าข่มขู่คนโดยสารเนี่ยไม่รับคนโดยสารเนี่ยเราว่าแย่แล้วนะ
เออนะคะ ก็ อันนี้มาข่มขู่บอกโอ้โห
แล้วรีดไถคนโดยสารอีกแล้วทำตัวแหมสามารถจะเออ
ไปขอดูใบอนุญาตขับขี่
ขอด้วยทีเอ้คุณเป็นใครอย่างเงี้ยเอาไปต้องเอาไปขังให้เข็ดนะครับ
คือถ้าเขาไม่เดือดร้อนดิฉันว่าเขาคงไม่มาแชร์กันแบบนี้
ถ้าใครเจออย่างนี้อีกนะครับก็ส่งเข้ามาอีกอยากรู้สิแจ้งความลงดำรงประจำวันไว้ท่านตำรวจไม่รับแจ้งก็แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจไปกันแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะเอา
ค่ะ อืม นะคะ
เดี๋ยวค่อยตามกันต่อไปเรื่องนี้
ค่ะ
โอเค
เอาละค่ะอาจารย์เรื่องที่เราจะมาคุยกับอาจารย์อีกเรื่องนึง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของหอพักนี่แหละ บางทีมันเกิดความข้อสงสัยขึ้นมา
ครับ อืม
นี่แหละค่ะ อย่างกรณีนี้เนี่ยเกิดไฟไหม้ที่หอพักที่แถวแถวซอยลำลูกกาที่ปทุมธานีเนี่ยนะคะอาจารย์
อืมอืม
แล้วพอเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็บอกว่ามีคนร้ายเนี่ยไปขโมยรองเท้าของผู้ที่อยู่อาศัย
ครับ
ผู้ที่มาเช่าห้องเนี่ยแล้วก็นำไปสุมไฟแล้วก็กลายเป็นไหม้ตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปจนถึง
อืม
ชั้นสี่เนี่ย
อืม
ทำให้เป็นเป็นคล้ายๆกับเอามาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยนะคะทำให้เพลิงไหม้แล้วก็ลุกลามขึ้นไปถึงสามชั้นด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าจากการพูดคุยกับทางผู้ดูแลหอพักเนี่ยนะคะก็บอกว่า
อืม
พักอยู่ชั้นหนึ่งขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยก็ได้ยินผู้ที่เช่าเนี่ยร้องบอกว่าไฟไหม้ก็ช่วยกันนำเอาถังเคมีขึ้นไปดับเพลิงไว้ก่อน
อ่า ครับ อืม
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจขอรถดับเพลิงมาช่วยก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เบื้องต้นเนี่ยนะคะค่าเสียหายเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทแต่เรื่องที่จะถามอาจารย์ก็คือ
อืม
ถ้าหากว่า เองตัวเราเองเป็นผู้เช่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม
มีคนร้ายมาวางเพลิงแบบนี้แล้วห้องเราได้รับความเสียหาย กรณีนี้กรณีหนึ่งนะคะ
ครับ
ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอาจารย์
โดยหลักการก็คือคนเผา
คนเผาต้องจับให้ได้ก่อน
ต้องจับให้ได้คนเผาเจ้าของหอคงไม่เกี่ยวแต่ว่าเราสังเกตดูไหมเมื่อกี้มีที่วางรองเท้าอยู่หน้าห้อง
ค่ะ
เออมันอาจจะหมั่นไส้ใครหรือเปล่าแล้วเอารองเท้าไปเผาเผาอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยไอ้เรื่องรองเท้าหน้าหอหน้าผมเห็นได้คอนโดหลายแห่งก็มีอย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ทำไมเขาไม่ให้เอาเข้าไปได้ไง
คือจริงๆเขาให้ให้เอาเข้านะจริงๆอาจารย์เพราะว่าแม่บ้านก็ทำความสะอาดลำบากด้วยนะคะทำไว้ข้างนอก
เออแล้วทำไมไม่เอาเข้า เออแล้ววางไว้ข้างนอกเนี่ยแล้วหนึ่งผมว่าเรื่องนี้มันไม่รู้ถ้าหมั่นไส้เจ้าของหอก็ไม่หมั่นหมั่นไส้เจ้าของรองเท้า
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ต้องจับให้ได้ซะก่อนว่าใครเป็นคนทำเจ้าของหอเลยซวยไปด้วยหอพักเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีวงจรปิดเหรอ
เออ นั่นสิคะถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างกรณีนี้เองอาจารย์บอกว่าคนร้ายจะต้องรับผิดชอบ
คนร้ายต้องรับผิดชอบทีนี้ว่าทีนี้ว่าไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้มันมัน คือถ้าเจ้าของหอไม่ได้ทำมันก็ให้เจ้าของหอรับผิดลำบากแต่ว่าจึงมานั่งถามมานั่งนึกถึงว่าเอ๊ะเจ้าของหอไม่มีมาตรการในการป้องกันเหรอที่ไม่ให้คนนอกเข้า
ค่ะ อ่า
เออต้องดูตรงนี้ก่อนไม่ให้คนนอกเข้าถ้าปล่อยให้คนนอกเข้าได้เนี่ยมันก็ผิดละผิดผิดมุมแล้วใช่ไหมมันอาจจะต้องมีส่วนคือคดีประเภทนี้เราไม่ค่อยมีเท่าไหร่เงี้ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าจัดเป็นคดีผู้บริโภคก็น่าจะได้ไปฟ้องแต่ว่าจะได้สักเท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
<laughs> <laughs> ได้เท่าไหร่ว่าคือผู้ให้เช่าก็ต้องดูแลไม่ให้คนอื่นเข้ามาวางเพลิงเผาทรัพย์แต่พอวางเพลิงเผาทรัพย์แล้วจับไม่ได้
ค่ะ
ผู้เช่าก็ผู้ให้เช่าก็ควรจะต้องรับผิดชอบบ้างใช่ไหม
อืมอ่า
เออ
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง เดี๋ยวอีกกรณีต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ตอนนี้ไปรับสายคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณบุญชูนะคะ
ครับ อืม ครับ
โทรมาจากนครราชสีมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณบุญชูปรึกษาอาจารย์ปรเมศเรื่องอะไรคะ
เชิญครับ
ไอเรื่องเรื่องที่ดินนะคือค่ะ
อ๋อที่ดินนะคะ เชิญเลยค่ะ
อืมอ้าว
ถ้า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 บอกอาจารย์แล้วอาจารย์จะจำได้ก็เคยโทรมาหลายครั้งแล้วอาจารย์อย่าว่าอย่า
อ้าวว่าไป
เชิญเลยค่ะ
ว่าป้านะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ยินดีค่ะ
อ่าทีนี้ที่ที่ที่โทรมาที่ว่าอ่านายทุนมาปล่อยน้ำลงลงที่ป้านะจ๊ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ป้าเขาไปเที่ยวปรึกษาไปทั่วร้องไปทั่วแล้วก็ที่ที่บอกอาจารย์ว่าไปที่อัยการอัยการบอกให้กลับบ้านเหมือนไล่กลับอะไรนะ
แล้ว เอออัยการ
และทีนี้
อ๋อ
ปากอัยการโคราชเหรอ
ตอนเนี้ยตอนนี้ จ้ะทีนี้
อ่าเดี๋ยวจะกลับไปดำเนินการ เขาปล่อยน้ำแล้วเป็นยังไง
นั่นแหละ ก็ให้ทางป้าเนี่ยที่ที่ป้าข้ามไปคลองคลองคลองที่ป้าใช้อยู่เนี่ยนะ
อ่า
ค่ะ
ป้ามีที่ดินสองฝั่งทางนะใช่ไหม
อ่า
ทีนี้เขาตอนแรกอะนะมันก็ไปตามตามของมันป้าก็ทำกินอยู่ปกติมาสี่สิบกว่าปีแล้วทีนี้ตอนนี้นายทุนเขามาทำทำปุ๊บเขาเอาน้ำเนี่ยขุดมาลงที่ป้าทีเดียว
ครับ น้ำน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำน้ำก็พังไปเลยจะขอคันก็พังที่ป้าไม่สามารถที่จะข้ามไปทำกินฟากโน้นได้อะจ้ะ
ไม่ไม่มันเป็นน้ำอะไร
น้ำน้ำฝนตกมาจ้ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ อืมอืม
แล้วยังไงต่อคะ คุณป้าบุญชูคะ
แล้วมันเซาะเข้ามาในที่ดินเรา
จ้ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
จ้ะทีนี้ตอนแรกอะถ้าตอนแรกอะมันก็ไปกระจายไปหลายๆที่ใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ตอนนี้เขาขุดแล้วเขาก็ทำเอาไม้โคขุดลงมาแล้วก็เอาท่อมาปล่อยลงในที่เราเลยอะค่ะ
เหรอ
อืม
อ่าแล้วทีนี้ป้าก็ข้ามไปฝั่งโน้นไปทำกินไม่ได้อะจ้ะตอนนี้
เอออันนี้อยู่อยู่อยู่ตำบลอะไร
แล้ว บนคลองม่วงอำเภอปากช่องอะค่ะเข้าใกล้ๆกับเขาใหญ่อะค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ตำบลคลองม่วงนะ
จ้ะ
อำเภอปากช่อง
จ้ะ
แล้วทำไมอัยการบอกให้กลับไปนอนบ้านล่ะ
ทีนี้ ใครนะคะอัยการน่ะเหรอคะ
ที่บอกไปหาอัยการอัยการบอกให้กลับบ้านจำชื่ออัยการได้ไหม
เขา เขาไม่เขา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 ไม่ไม่ไม่ได้แล้วก็เขาไม่ได้ไล่แล้วค่ะแต่ทีนี้เขาทำเหมือนไล่นะเขาบอกว่าป้าบุญชูกลับไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผมโทรหาปรึกษาอีกทีนึงแล้วทีนี้กลับมาตรงเดือนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยมันไม่เคยโทรมาหาป้า
อ๋
หนึ่งเดือน
ชักโทรอีก
อ
หนึ่งแล้วนะ
เลยจ้ะ
นี่ไปหา
ค่ะ
จ้ะ
อัยการที่ไหนปากช่องใช่ไหม
ปากช่องจ้ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจัดการให้อัยการปากช่อง แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมมาบอก
จ้ะ
คือถ้าไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะถ้าขุดน้ำมาถมอย่างเงี้ยนะมันอาจจะต้องไปทรัพยากรจังหวัด
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมจังหวัดสิ่ง
ทรัพยากร
อืม
แวดล้อมจังหวัดไม่ใช่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัด แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตามให้อีกทีหนึ่งนะสัปดาห์หน้าผมมาตอบป้าบุญชูนะ
จ้ะ จ้าจ้า
โอเคโอ
ค่ะ
ได้จ้ะ
เคเดี๋ยวรับเรื่องไว้ก่อนขอตรวจสอบนิดนึง
แล้ว จ้า จ้าทีนี้ป้าก็ไปเที่ยวร้องไปทั่วป้าไม่รู้จะทำยังไงอะจ้ะ
ครับผม เอาเอาเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีคำตอบเดี๋ยววันนี้ถามให้เลยเดี๋ยวไปโทรถามให้นะครับ
จ้าจ้า
ค่ะ ยังไงรอติดตามชม
จ้า
ป้าป้าป้าไปมาเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
นะคะ
โอ้ยเดือนกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เออเดือนกว่านะจำชื่ออัยการไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะถามอัยการจังหวัดให้
ประมาณเดือนนึงเอาแค่ประมาณเดือน
ค่ะ
สัปดาห์หน้ามาตอบให้ครับ
ป้าป้าป้าถามที่ปากช่องนี่นะที่อำเภอปากช่องนี่นะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าจ้ะ
อัยการปากช่องฮะสถานที่สวยงามเลยอยู่ใกล้ๆเรือนจำน่ะ
จ้ะ
โอเคนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ